นี่นะคะเป็นกล่องอะไรก็ไม่รู้นะคะ ที่เราได้ซื้อมาจากออนไลน์ค่ะ มันคือ รองเท้าของพี่แป้ง zbing ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวรองเท้ากล่องนี้นะคะ ที่ได้ pre-order ไปตอนเมื่อหนึ่งตุลาคมที่ผ่านมานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราลองมาเปิดกล่องกันดูนะคะ เราได้ลองเปิดไปดูคร่าวๆกันนะคะ ตรงกล่องก็จะมีลายสิงของพี่แป้งแล้วก็แมวทั้งสองตัวส่วนข้างกล่องก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ น่ารักสุดๆ แล้วก็มีลายเท้าแมวแล้วก็มีรูปพี่แป้งด้วย เจ้าค่ะเปิดเลยนะคะ เออ เออน่ารักสุดๆเลยค่ะ ข้างนี้ก็จะเป็นลายนาซานะคะ ส่วนข้างนี้ก็จะเป็นลายซิมบ้าค่ะ นี่นะคะ สวยมากเลยค่ะ นั่นจะหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะคะ นี่เราก็จะสามารถแปะอันนี้ได้นะคะ ถ้าสมมติรองเท้ามันคับไปหรือว่าหลวมไป มันก็จะเป็นสองอันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ดูกันเลยดีกว่าค่ะ จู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  อ้าวซินเดอเรลล่าใส่พอดีค่ะ ว้าว สวยมากๆเลยค่ะ แล้วเช้านี้เรารอมาประมาณ เออเดือนกว่าๆนะคะ ถึงรอนานสุดๆแต่ก็คุ้มเลยนะคะ และขอให้พี่แป้งได้มาเห็นคลิปนี้ค่ะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ แค่นี้แหละค่ะ